อืม
พันคูณพันเลย
โว้
เต็มเลย
ผีนามาบอกป่ะพ่อ
ครับเพราะมันได้จับกบมันก็จะแม่นตัว
โอ
กบมันเข้าได้จับเป็นเจ็ดได้เลี้ยวขึ้นไปมันเห็นนกได้
้ เออ
หกไปดูต้องดูหลังเลยเก้าใส่เลยละใส่เป็นพันหมดละพันคูณพันหมดละมัน
โอ้
โอ้
สามตัวเลขสามตัวใส่ไปเลย
โอ้
คักคัก
อืม กี้ว่าอะไรนะสองงวดทำไมไม่มาบอกพ่อ
เออสองวันก็มาว่ากันจะ
มีไผมาหา
โอ
ให้รักถึกแม่น้ด้วยใจเนาะ
อืม
<laughs>
เออ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนบอกพ่อผม
มื้อนี้ว่าได้ไปได้จักตวกจักสามป่องก็สิได้เกี่ยวเขาแล้ว
โอ้ จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะพ่อเนาะ
อ๋อครับ อ่า
เอาก่อนอื่นก็มาหาคุณพ่อนะครับโอ้ดังคักดังทั่วบ้านเลยนะครับพ่อรัฐ
อืม เออ
ถือถือจนได้สร้างบ้านติพ่อ
นะ
อืมอ่า
สร้างสร้างบ้านเสร็จแล้วบอกพ่อ
ยัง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 บอกบัดนี้
โอ้ยังบล็อก
เจ้าว่าเจ้างวดนี้ละต่อทางหน้าพร้อม
เออ
อืม
สองงวดแล้วนะ เอฟ ซี นะ
มีเอฟ
โอ
ซี โทร้หาบ่ล่ะ
อืม มีอยู่แห่งน้อยๆ
เออเพราะมันบ่มีไผมาทายเนาะมัน
มันไม่มีไผมาไทยเด้
โอ้
โอ
ไม่มีคน้มาถ่าย
ย มาบ่ฮอดค่ะยากหลายมื้อนี้ล่ะมันสิ
เออ
อืม
ถูกบ่บัดนี้มาฮอดแล้ว
ที่ได้ได้มื้อนี้
ครับ
เลขฝันบ่อีพ่อ
ฝันได้งวดนี่
เออ
นั่นฝันว่าจังได
ฝันมันไปจับกบ ลงเอ้ยจับกบ
อืม
อืม
มันไปจับกบเลี้ยวขึ้นไปเป็นเห็นนกอยู่เรื่องหุ่น
ครับ
เออเอารถให้ง่ายๆเลยบ่ได้ยากเจ็ด เก้าหก
สามตัวเลย
แม่นครับคือตัวกันคือเอาเจ็ดเข้าไปใส่ เก้าเจ็ดเก้าหก
ตัดเอาในนี้
ตัดเอาในนี้เลยครับ
เจ็ดเก้าหก
แม่นครับสามตัวตัดเอาใน
เดี๋ยว
มาถึงได้เลขเลยนะ
นี้เลย
เดี๋ยวจะฟ้าวบ่า
ตัดตัดเอาในนี้เลย
โอ
บ่จะฟ้าวตีเลขบัด้นี้อันเว้าความฝันเฮาก่อน ฝันจังไดก็
เอาฟันไปจับกบนี่วะ จับมันเป็นเจ็ดแล้ว
ฝันไปจับกบ
กบ
กบมันเป็นหยังพ่อ
แม่นครับ มือมือนี่บ่พอเอา
มื้อนี้ บ่
มันจับมันเป็น
บ่เอาตีนี่
เออเออเออก็แล้วก็แล้วแต่
มันเป็นหาพุ่นนี่มื้อนี่เออ
มันเป็นห้าเออมันเป็นห้าอันนี้ตัวนี้มันเป็นห้า
เออ ฮะ
เออกบเป็นหยังบัดนี้พ่อ
แม่นมันเป็นห้า กบมันเป็นเก้าแล้วเลี้ยวขึ้นไปเห็นนกนกเป็นหก
เออ นกนกนี่เป็นหกบ่
ไม่ใช่ห้าเก้าหกบอกพ่อ
ฮะ เอากันแล้วแต่ว่าพ่อมันได้เอาหกใส่ทีนี้ มันเห็นหกก็พุ่นมันจับจับมันเป็นเจ็ดเลยจับ
อืมจับเป็นเจ็ด
แม่นครับ
แต่ว่ามือนี่ไม่เอา
มือนี่บ่เอา พ่อไปจับอะไรเด้จับกบเลยมัน
อืม
อืมกบเป็นเก้าเก้าหยังก่อ
ครับ เก้าหก
เก้า
เก้า
เห็นนก
หก
หก
เจ็ด
นกเป็นหก
เจ็ด แมนเจ็ด
เจ็ดเก้าหก
มือเป็นห้า
มือเป็นหาก็ <laughs> ยิบซี่เจ้าหาใส่ก็ได้เพราะว่าผมเอาเจ็ด
ห้า ห้าหยังก่อ
เจ็ดเก้าหกห้าเก้าหกเห็นบ่โอ
ครับ แมน
เอาง่ายๆ
้
คือกันนะเป็นตีได้ใครว่ามือเป็นหาก็หาเพราะว่าผมเอาจับเจ็ดเอาเอา
ครับ
เออ
จับนี่ตัวจับนี่ตัว
จับนี่เป็น
เออ
จอนี่
เจ็ด
ครับเป็นเจ็ดเก้าเลี้ยวไปเป็นหกบาทนี่
เจ็ดเก้าหก
ครับ
เจ็ดเก้า
อืม
ครับคันตัว
หก
อืม
รองนี่มันเป็นเก้าเจ็ด
อืม อืม เก้าเจ็ด
โอ
<laughs> ครับ
้
มีแค่นั้น
โอ้ตีง่ายๆนะพ่อเนาะ
ง่ายๆได้ตีง่ายๆขันเป็นหาก็ได้นี่เอา
ห้าเก้าหกเอาไหม
ห้า
ห้าเก้าหกเก้านั่นแม่นครับเท่านั้น
โอ้ มีแค่นี้
ก็เท่านี้ตัวเนาะ
มีแค่นี้
บางๆเลยมันพ่อ
ห้าเก้าหก
บางๆเลยนี่ล่ะมันเห็นจังซั่นเด้เนาะ
โอ
ห้าเก้าหก้
เพราะว่าเหลียวขึ้นไปเห็นนกก็จะว่าตัว
เก้าหกเอาวะนี่
เก้าเก้าหกแล้วตัวตัวตัวอาทิตัวเน้นน่ะนะ
ตัวตัวเน้นเลยป่ะพ่อ
ครับเหลียวขึ้นไปมันเห็นนกไหม
เออ
แสดงว่าต้องอยู่หลังหลังตัวเก้าอย่างสิว่าเนี่ยจับล่ะ
เออ โอ
ถือเคยจับ้มันเป็นเจ็ด
ครับ
กบมันเป็นเก้าแล้วเหลียวขึ้นไปมันเห็นนกจังสิไหม
เออ
เนี่ย เขาเลยเอา เก้าหกเลยนั่นแหละตัวเน้นเจ็ดเก้าหกแมนครับ
ตัวเน้นเลย แข็งๆเลยบอกพ่อ
แขนแขนเลย
เจ็ดเก้าหกบ่ตัวเน้นตัวนี้
แมน กระดิบที่เสียวหาใช้เอาอะไรมาห้าห้าหกเจ็ดห้า
ล่องล่องตีเบิ่งเนาะ
เก้าหกครับลองตีเบิ้งกับเบิ้งแต่ว่าผมผมผมมักเจ็ดแม่ผมจับว่าผมจับเลยนะ
ฝันเทียเดียวนี่บ่จ้า
ฝันทีเดียวเท่านี้เลยไหม
แต่ว่าพ่อฝันทีไรมันจะออกสามตัวนะพ่อเนาะทุกครั้งเนาะตามลัทธิที่ผ่านมาเนาะ
แม่นอยู่ ครับ แม่น
เดี๋ยวนี้แสงบ่ลอยหรอว่าน้ำทงไห้ทงหน้า
อืม
บัวบ่มี
ปูอิหยังก่ออยู่นี่ที่ว่า
ปูปูรูป
ปูลุบเนาะ
ครับเพิ่นบ่เพิ่นบ่ร้อยเห็นเลยเนี่ย
พ่อนอนหน้าผู้เดียว
โอ้ย นอนผู้เดียวนี่แหละ
จนได้สร้างเฮียนใส่พุ่นน่ะ
อืม
นี่ละนี่ละจะว่าจะให้แล้วรู้ว่านี่จะเมียนมัน
แม่นอนอยู่ไส
นอนนี่น้ำลูกสาว
นอนในบ้าน
ไอ้อย่างบ้านม่วงคุณไหม
โอ
อ๋ออันนี้เป็นทงหน้า
ไอ้อย่างบ่มีแห้ง
้
แห้งครับ
บาดนี้อันนี้คือ
ยายก็ถือสองงวดนี่เด้
นั่นคือบ่บอกห
อืม
<laughs> อยู่หุ่นยายใจถือสองงวดนี่
มู่เนี่ย
สองงวดแล้ว
จะได้ เออแห้งจะได้หน่อยนึงเด้
งวดนี้ยายได้ยัง
บ่รู้จักว่ะ
ยังเหรอครับอืมยังไม่รู้อืม
เออบ่ต้องรู้จักเพิ่นนอนอยู่น้ำลูกสาวหุ่นหุ่น
แต่ของพ่อนี่คือเจ็ดเก้าหกกับห้าเก้าหก
แม่นครับ
โอ้มี
มีแค่นั้น
ย่ายย่ายถือจังหวัดก็พ่อ
ไม่มีแค่นี้เนาะ
สอง
<coughs> งวดนี้เราฝันไป
บ่ต้องรู้จักบ่ต้องเข้าไปบ้านถาม
ถามเบิ่งให้
ครับ
เอฟ ซี ในเด้อบาดยายเราฝันแม่นเด้เราหันบ่กล้าออกกล้องเนาะ
<laughs> แม่นนี่ดิ เออแห้งว่ากล้าออก ได้ทีละสองได้สองงวดได้เอาน้ำยายปอง
อ
อืมื
ม
แปลเงินให้ข่อยเด้อว่าซั่นงวดก้อนก็แปลให้
โอ้
อืม
ฟังเอาเงินรถติ
<laughs> เออตั้งเงินรถโอ้คือแม่นแท้นี่ว่าซั่นเนาะ
บ่มาบ่มื้อนี้ยายบ่มาหน้าบ่
บ่ไปอยู่นำลูกสาวลูกสาวบ่สบาย
โอ
โอ้้
อยู่กลาง
ก็สั่นสิได้ฟังยายเว้าเบิ่งดีเนาะว่าฝันบ่
อยู่กลางสวนน้ำยายบ่สบาย ลูกสาวบ่สบายเพิ่งเพิ่งเข้ามาเรียน
เอาแกเลขเลขยายส่วนมากจะฝันเอาหรือหรือว่าไงครับ
แม่นแท้แล้วฝันเอา
แล้วฝันคิวบ่
ฝันคิวเด้
ครับ
คน
อืมหันบ่มีไผ
นี่ล่ะแจ้งบ่ซื้อหลาย
ถามหมอนำเราเลยเนาะ
ผีนาผีนายังมาบอกเหมือนเดิมไหมพ่อ
ก็มาคือเก่าหั่นแหละปู่เพิ่นก็มาหาจังซี่ล่ะก็บอกนี่ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
มาคือเก่าปะ ครับรอบนี้ฝันว่าได้จับกบเลย
แม่นครับฝันว่าจับกบ
อืม
ผมก็เลยตีว่าจับนี่เป็นเจ็ด
ครับ
กบเป็นเก้าเลี้ยวขึ้นไปมันเห็นนกนกเป็นหกหกเลยเน้นมั่นใจเก้าหกเลยตัวเน้นนี่นี่
เก้าหก สามตัวแล้วพ่อ
ครับเจ็ดเก้าหกไหม
เจ็ดเก้าหกโอ
ครับ
้
แต่ว่าตัวรองนี่ก็อัน เป็นเจ็ดเก้าเจ็ดใส่ตัวบัดเดียว
ตัดเอาในนั้นนะพ่อเนาะ
ตัดเอาในหันแล้วครับ เก้าเจ็ดเก้าหก
อื
เท่านั้นล่ะ
ม พาดขนลุกเลย
ถูกจนได้สร้างเถียงนาใหม่
สองงวดแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อสองงวดแล้วนะครับ
อ่า
พ่อรัฐ
บ่มีไผมาติพ่อ
บ่มีไผมา <laughs>
<laughs> โอ้ยเป็นตาน้อยใจนะพ่อเนาะ
เออ
คิดพ่ออยู่เด้อัน
โอ้ย
โอ้ย
คือบ่มากันแม่นบ่
คือคือบ่มากันโอ้ยผู้ขาจะบ่ถึกสิหลายจังว่าเนาะคิดว่าอยู่
ว้า
เออ
โอ้ย
คือบ่มาแม่นบ่
เออ
ย่ามันถือว่ามากสิ
เออแล้วมันถึกว่ามาสิดอก
ว้ายเอ้ยพ่อรัฐเรียกหาเลยนะครับผม
เออ
คือบ่มา
คือบ่มา
มาเด้อมาเด้อว่าติพ่อ
เออ
อืมสองงวดแล้ว
มาเอาแขนแขนเลยว่าติ
เขียนๆเลย
ครับ
ตัวเดียวหางเดียวเอาตัวใดล่ะ
หางเดียวแขนๆเลยครับแม่น
ตัวใดล่ะ
คือผมมั่นใจครับคือเจ็ดเก้าหกตัวเน้นนี่นี่
เจ็ด ตัวเน้นเลย
อ
ครับ
เหรอพ่อ
ืม
ใส่รถตัวเน้นพันคูณพันก็ว่าไปเลย
ตัวรอง เฮ้ยเท่าไหร่นะ
โอ
พันคูณพัน
้
โอ้
สามตัววิดี
สามตัวตัวเท่าใด
ตัวร่องฮะ
พันคูณพันได้ติ
พันคูณพันรวดเจ็ด
โอ้
เก้าหก
โอ
คักอยู่เด้เนาะ
ตัว้เน้นนี่ตัวร่องคือ
ห้า
ห้ากับเก้าเจ็ดนั่นตัวมีบ่เก้าเจ็ดอยู่หั่นเออนั่นละนั่นละหาเสียบ
อืม
โอ้
ใส่ในไพ่อยู่นั่นเลขจับ
มันกลับหัวเป็นหกเจ็ดได้ไหมเนี่ย
ครับได้
ตัดเอาในนี้เอาเนาะ
ครับท่านได้หันละ
เอาว่าเอาติ
อืมโอ้ไม่ต้องกลับเลย
ครับมีแค่นั้น
เด็กว่าหลายเนาะ
อืม
บ่ให้บ่ให้หลายผมไหม
อืม
ครับว่าเป็นหากะหาหาเก้าเจ็ดหาเก้าหกหาเก้าหาไปจ้ะ
อืม
อ
อันนี้มักเหมือนืกัน
ใกล้ๆมือ
แต่ว่า
ม
ใกล้มือก็สิมาจอบอีกคือพ่อนอนหน้าก็สิฝันดี
ผมมันมักอยู่นี้ ครับ
นอนอยู่น้ำปูหลุมนี่ละ
ครับน้ำหลวงปู่นี่แหละ
เจ้าที่เจ้าฐานอยู่หน้าบัดช่วงนี้เขาสิได้เกี่ยวแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับ
เออ
เขาสามที่มองที่ได้เกี่ยวแล้ว
สิได้กินข้าวไหมล่ะ
เพิ่นจะได้กินเขาไม่ปูจะบ่ให้จะบ่สิดอกว่า
เออเอาสำรวจดูนะมันหายมากถือบ่
เขาปีใหม่นี่ละ นี่ละ
เดี๋ยวคงสุดท้ายจังตามไม่อีกก็ได้
ครับ
เพื่อเพิ่นนำมาบอกอีกเนาะ
อืม ครับ
ปล่อยไปถ้าฝันดีกับเขาแล้วเนาะ
จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่เอาบอกนะ
หวยได้
F เอฟ ซีนะ
ศูนย์แปดสองแปดห้าสองสี่สี่หกแปด
ครับ เอาอีกรอบนึงพ่อ
ศูนย์แปดสองแปดห้าสองสี่สี่หกแปด
โอ้ครับผมนี่เบอร์คุณพ่อ
นี่ละ
ยกให้เบิ่งเลยค่ะ
รัฐนะครับ
ครับ
โอ้ผีนามาบอกแล้ว เอฟ ซี
อืมจริงๆ
ตอนนี้
เอาแคปไว้นะครับ
นี่ผู้ลุกนะ
ครับ
ตะกี้มันแสงเป็นเล่าเลยเตะ
เสียงไปเล่าอยู่จะว่าใครเห็นเพิ่นดอก
เขาเช่ามากบ่พ่ออันยกข้างไว้ก่อน
เดี๋ยวพ่อยก อีกหน่อยอีกหน่อยครับ
เพิ่นก็ใจเฮาตัวจะบ่บ่ปักนี่ห้วยเดี๋ยวขึ้นไปเป็นหกมันจะมีหกติดเลยนะว่า
เออให้ เอฟซีแคปก่อน อืม
คือมักแข้งเห็นว่าไปเรียกเจ็ดเก้าหกนี่สิเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวรองมันไปซื้อไว้กับเก้าเจ็ดนี่ซื้อตัวกันให้เดี๋ยวมันลดลงมาเนี่ย
ครับ
แต่ว่ายายนั่นถือสองงวดอะนำให้แน่เด้อ
ยาย ได้สองวันแล้วสาม